เหมือนคนเนี่ยแต่เหมือนคนโบราณนะ แต่เขารักษาศีลห้าและปฏิบัติธรรมเป๊ะเลย
บริสุทธิ์มากศีล
โอ้โหเป๊ะเลย 100% น่ะนะ ก็ถือว่าเขาก็ยังมีสภาวะคล้ายมนุษย์ เพียงแต่ว่าเป็นภูมิที่ละเอียดกว่า นะงั้น ถ้าคนที่นั่งสมาธิก็มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรไปเห็นเขาได้นะ ก็เหมือนกับมีบ้านมีเรือน
แล้วส่วนภูมิที่สูงขึ้น
แต่ที่เขาสูงขึ้นเขามี วิมานเอาวิมานเขา ก็สวยตามลำดับความสว่างก็ตามลำดับกำลังบุญน่ะนะเขา
แล้วก็ตามความชอบของเขาด้วย
เขานึกเอามันก็เป็นแล้ว
เหมือนเราชอบบ้านทรงนี้เราก็อยากให้บ้านเป็นอย่างนี้
ก็ได้อ่ะนะ
สร้างขึ้นมา
แต่วิมานจตุรมุขรู้สึกว่าจะเป็นสากลข้างบนที่ ชั้นจาตุที่อยู่ข้างบนน่ะนะ
ครับ
ตกลงมีทุกรูปแบบ
แล้วชุดล่ะครับ
ก็เอางี้พี่ผมก็แล้วกันนะ ตายไปแล้วนะอยู่วิมานทีนุ่งผ้าขาวม้า ก็เขาชอบอ่ะ
นั่นคือวิสัยตอนเป็นคน
แต่ชุดเต็มยศก็อีกเรื่องนะ
ชุดสากลก็ส่วนสากลเหมือนเราใช่ไหมจะไปทำงานก็ต้องใส่ชุด
เป็นมาเป็นละครชาตรีนะแต่นี่แกก็ไม่กล้ามาชุดนั้นบ่อยเดี๋ยวโดนปล้นนะก็เลย
ใส่สร้อยเยอะจัด
เดี๋ยวโดนปล้นนะก็เลย
นุ่งผ้าขาวม้ามา
มาชุดแบบเหมือนเป็นตอนเป็นคนธรรมดาเนี่ย
ก็เหมือนเราอยู่บ้านเราก็ใส่ชุดปกติของเรา
นั่นแหละงั้น
เราไปออกงานเราก็ใส่ชุดนึง
เขาจะใส่ชุดไหนมันก็เรื่องเขานึกเอามันก็เป็นแล้วไงมันไม่ต้องเปลี่ยน
แล้วมันเหมือนกันทั่วทุกที่ไหมครับ เหมือนกันทั่วทั้งทุกประเทศไหม
ไม่ คือ ความจดจำความเป็นอย่างคนไทยก็จะแต่งแบบไทย ถ้าเป็นพม่าเป็นจีนเป็นฝรั่งเขาก็จะแต่งแบบเขา แต่ถ้าเขาจะนึกให้เป็นแบบเรามันก็เป็นเดี๋ยวนั้นอ่ะ
แต่สากลก็คือเป็นคล้ายๆชุดไทย
มันไม่กล้าบอกคำว่าสากลนะ
ชุดแขก
คือเราเห็นอย่างนี้กันหรือว่า ผมเองก็ไม่ได้เห็นนักเห็นหนาหรอกนะแต่คนที่ตาดีกว่าที่ผมมีเห็นเยอะ คือแบบไทยเราจะเห็นแบบไทยทุกที มันอยู่ในจิตสำนึกเราไงนะคือละครชาตรีภาพวาดอะไรต่างๆนี่มันบันทึกไว้ในสมองเราก็จะเห็นภาพเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้าท่านเอาเรา อย่างเป็นชาวยุโรป เขาก็จะนึกภาพเป็นของเขาอะ
ไปชุดประจำของเขา
นะ ก็จะเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ก็เคยถามแม้แต่ท่านพญายมเนี่ยยังเคยถามที่ท่านมาสั่งมาสอนเราก็คือถ้ามีเหตุเราก็ต่อกันนะเพราะว่าอะไรถ้าผมเอาข้อมูลมาผิดบาปมันมาลงพวกเราเนาะ
ครับ
ก็ยังถามนะผมนี่ซอกแซกมากเลยนะเอาท่านไปสอบสวนทุกที่ว่าท่านไปยังไงอะนะท่านก็บอกว่าท่านก็แยกกายแยกกายแยกจิตได้อีก สอบสวนพร้อมกันได้หมดอะนะ
เพราะถ้าคนเดียวทั้งโลกนี่ไม่ไหวแน่
ตายเลยก็บอกท่านนี่แหละ นะแล้วไปทางจีนแล้วท่านแต่งตัวไงก็แต่งตามภาพที่เขากำหนดหมายถึงทางนู้น
เขานับถือเคารพ
เป็นอย่างนู้นแต่ภาษานะภาษาจิต มันเป็นภาษาเดียวทั้งโลกนะภาษาจิตนะ
ไม่ ได้คุยกัน ใช้จิตนึกคุย
นั้นท่านก็แต่งกายตามสภาวะของแต่ละประเทศที่เขาแต่ง
แล้วสภาพหน้าตานะครับครู
หน้า ไม่รู้ใครคิดบล็อกนะ
เก่งนะคนเก่งคนคิด
คิดสวยคิดหล่อคิดสวยคิดหล่อนี่แหม มันบล็อกเดียวกันหมดอ่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใคร
ก็อันนี้เท่าที่ประสบกันเนาะ นะมีบล็อกเดียวยกรู้สึกคืออะไรถ้าอยากจะดองขอภาพเดิมก็ต้องขอดูภาพตอนเป็นมนุษย์เขาอีกทีไม่งั้นมีบล็อกเดียว ก็เลยไม่รู้จะบอกใครเป็นใคร
เขาเช็คความต่างกันที่อะไรออร่า
นั่นพลังบุญของแต่ละคนนะ
พลังบนความสว่าง
ความสว่างจากกายของเขาถ้าใครสว่างมากก็บุญเยอะนะ ก็ ถ้าเราอยากเป็นมั่งก็สร้างไปครับบุญ
อยากอยู่ชั้นไหนก็สร้างไปตามกำลัง
ไม่หายไปตอนนี้เป็นชาวมนุษย์เนี่ย มีสิทธิ์ตั้งแต่โลกันตนรกยันนิพพาน เลือกเอาสิ
มีช้อยเลือกเยอะเลย
ชอบที่ไหนตอนเนี้ย ก็ทำตอนนี้ไง แต่ทำแล้วอย่าเรียกร้องทำไมบุญไม่มาสนองข้าสักที เพราะปัจจุบันก็คือเรากำลังรับบุญและกรรมในอดีตที่เราสร้างไว้
ก็คืออดีตส่งผลหาปัจจุบันปัจจุบันส่งหาอนาคต แต่ปัจจุบันเข้าปัจจุบันก็มีนะครับส่งผล
แต่ มีแต่มีการอธิษฐานนะ ขอบุญที่ข้าทำนี้จงตอบสนองข้าในปัจจุบันชาตินี้
นี่คือเอาผลเลยไม่ฝากธนาคารแล้ว
จะเอาขอแต่ได้แค่ไหนมันแล้วแต่กระแสกรรมด้วยนะ
ครับ
ไม่งั้นผมว่าผมรวยเลยนะ
อันนี้คือใช้เลยไม่เอาชาติหน้าแล้ว
ผมก็เคยดึงนะฮะเคยดึงแต่พระท่านเคยห้าม นานแล้วนะอันนี้นานแล้ว
มันเหมือนเปลี่ยนวงเวียน
พระท่านเคยห้ามเธออย่าทำ คือผมพยายามจะดึงบุญผมกลับมานะให้มาตอบสนองผม ท่านบอกอย่าทำอย่างนี้ มันขาดทุน ถ้าดึงเอามาเป็นทานน่ะเธอได้กำไรแต่เธอดึงมาให้ตัวเธอเนี่ย พระท่านบอกว่ามันไม่เกิดกำไรนะแล้วมันจะหายไป คือดันดึงมาใช้ ไอ้ผมก็บอกว่า ผมอยากดึงมาเพื่อเอากำลังตรงนี้ให้มันเป็นกำลังในการที่ผมจะสร้างบุญในปัจจุบันมันบอกถ้าคิดอย่างนี้ได้ แต่ต้องสร้างเอานะถ้าไม่สร้างก็เธอขาดทุนนะ ส่วนจะได้แค่ไหนมันอยู่ที่กระแสกรรมของเราด้วย มันเหมือนกระแสน้ำสองสายที่สวนกันนะซึ่งก็ได้มากน้อยมันก็แล้วแต่เนาะ ผมก็ทำตามเรื่องผมไปอ่ะมันได้แค่ไหนอย่าคาดหวัง 100% ทุกอย่างมันหลายเรื่องบอกตรงพวกผมไม่รู้อะ
ครับ
เราก็รู้ตามเรื่องตามราวของเรานะมีอะไรก็ตอบแบบซื่อๆตรงๆเนี้ยนะ ก็ถูกผิดบอกแล้วไงอย่าเชื่อ
ครับ ก็คำถามต่อไป มีคนถามก็คือ เนื้อสัตว์ที่เรามากินถึงแม้จะเป็นเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วแล้วเราไปซื้อมาจากตลาดก็มีคนเขาสงสัยว่าแล้วถ้าเรามาทำอาหารเนี่ยมันก็อาจจะมีเชื้อโรคที่อยู่กับเนื้อสัตว์ แบบนี้เนี่ยจะบาปไหมครับ
โอ้โห มัน เคยศึกษาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีเจตนา อาจจะมีเศษเล็กเศษน้อยบ้างถามว่าทำยังไงเอางี้ทุกคืน ผม เบิกบุญของผม เป็นอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าและสิ่งที่ต้องการให้สัตว์ที่ตายเพราะข้าพเจ้าในวันนี้ทั้งหมด เล่นทุกวันเลยนะ และผมก็ยังต่ออีก ผมเบิกบุญทั้งหมดของผม ลงมาให้กับสัตว์ที่เคยฆ่าทรมานทำร้ายเขาไว้ทั้งหมด อันนี้รวบยอดทุกคืนครับอันนี้นี่คือวิธีกันเพราะว่า โอ้ขับรถไปหน้ารถก็ลายนะคำ
แมลง
มาแรงเท่าไหร่อ่ะเคยคิดไหมไอ้จะไม่ขับเอาก็เราก็ต้องไปอ่ะ ในเนื้อสัตว์มันมีแบคทีเรียเชื้อโรคไวรัสแน่นอนมีครับ แต่ถ้า
แต่เราไม่ได้เจตนา
ไม่มีเจตนาขอให้ตัดใจตรงนี้ก็คือเอาแค่ที่มองเห็นก็แล้วกันอย่าคิดมากถ้าคิดมากไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
แล้วก็แก้โดยการก็เบิกบุญทุกวัน ชดใช้ไป
ไม่งั้นแล้วเข้าส้วมถ่ายลงส้วมมาเชื้อโรคจมน้ำตายว่าไงอ่ะ <laughs> มันกลายเป็นเรื่องคิดมาก นะครับเพราะงั้นอย่าไปคิดมากขนาดนะครับแต่วิธีดักแก้บอกให้แล้วครับ เผื่อไว้ก็คือ กลางคืนเราก็ให้แล้วนะก่อนนอนเราก็ให้แล้วเพราะว่า อะไรมันจะตายแค่ฟอกสบู่แบคทีเรียมันก็ตายก็มี นะไม่คิด ไม่สนใจแต่เราจะเอาบุญพร้อมแปลงนะ ให้กับสัตว์ที่มันตายเพราะเราทั้งหมด ของวันนั้น เราก็ดัก นี่คือวิธีกันครับตรงนั้นมันก็ ทำไงเมื่อไม่เจตนาก็ อย่าไปใส่ใจถ้าเราไปยึดมันจะจับเขาไว้จิตมันจะจับไว้ งั้น